สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ KGG รีวิวกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัวนี้เลยนะก็คือโต๊ะเกมมิ่งนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ใหม่ล่าสุด GADONX เจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า DE-X1 นี่ครับผมเป็นโต๊ะเกมมิ่งที่มีขนาดความยาว 120 เซนติเมตรนะครับหน้ากล่องนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะตัวโต๊ะนะครับ นี่นะแล้วก็ มีฟังก์ชันมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับผม เปิดมาด้านในนะครับเราก็จะเจอแบบนี้เลยนะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะแบบให้ดูกันสดๆเลยนะ นี่เปิดมานะครับสภาพเปิดมาตอนแรกจะเจอกับตัวขาของเจ้าตัวโต๊ะเกมมิ่ง GADONX DE1 ก่อนนะครับ DEX1 นะ นี่นะครับก็จะมีขา ที่เป็นโครงเหล็กนะตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะครับผม นี่นะครับน้ำหนักเนี่ยถือว่าไม่หนักนะถ้าเป็นโต๊ะเกมมิ่งนะครับตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับนี่นะครับตัวขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะมี โลโก้นะครับของGADONX นั่นเองนะครับอยู่ที่ขาแบบนี้เลยนี่นะครับ เป็นสีดำแดงนะสวยมากนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับตรงที่เป็นส่วนของด้านบนตัวนี้จะมีโหมดไฟด้วยนะครับเท่าที่ผมได้ลองเล่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวดูรายละเอียดส่วนอื่นๆกันนะครับ เหมือนกันนะขาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันจะเป็นเหมือนกันเลยนี่นะครับแล้วก็จะเจอตัวนี้ก่อนนะครับเป็น accessory box นั่นเองนะครับด้านในก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะอย่างแรกที่จะเจอก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้เป็นรีโมทนะครับรีโมทโหมดไฟนั่นเองนะเอาไว้เปลี่ยนโหมดไฟนะครับ แล้วก็จะมี ไขควงนะครับแล้วก็6แฉกมาให้อันนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของสายไฟนะครับต่อเชื่อมต่อกับไฟของตัวโต๊ะทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะตัวไฟก็จะเป็น เชื่อมต่อด้วย USB 2.0 นี่นะครับอีกส่วนหนึ่งอันนี้เป็นขา เป็นขารองโต๊ะนะตัวนี้นะครับปรับได้นะมันจะหมุน ไม่ให้มันโยกอะไรแบบนี้นะครับทำได้นะตัวนี้นะครับมีทั้ง4มุมเป็นในส่วนของน็อตนะครับ ไซส์ต่างๆนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเหล็กค้ำนะครับค้ำขาไม่ให้มันโยกนั่นเองนะครับ เป็นสีแดงนะสวยมากนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของรางเก็บ ปลั๊กไฟนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของโต๊ะนะตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของ GADONX แบบนี้เลยนะครับผมอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัว ที่วางแก้วนะแล้วก็ที่แขวนหูฟังให้นะครับอยู่แบบนี้เลย นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขาของที่วางปลั๊กไฟนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นสีแดงเหมือนกัน นะครับใน Accessory Box ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีคู่มือนะ ตัวคู่มือประกอบเจ้าโต๊ะตัวนี้มาให้นะครับแบบนี้อันนี้คือในส่วนของ Accessory Box นะครับ ต่อมานะ หน้าโต๊ะเนี่ยมีขนาด120เซนติเมตรนะผิวนะครับผิวของหน้าโต๊ะเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะครับทั้งจริงๆคือเป็นทั้งแผ่นเลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านขอบต่างๆเนี่ยเป็น Kevlar ทั้งแผ่นเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวหน้าโต๊ะเนี่ยจะมีช่องลอดสายไฟนะทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับดูด้านหลังของหน้าโต๊ะนะครับจะมี ในส่วนของสายไฟเอาไว้ เชื่อมต่อพวกไฟต่างๆนะครับแล้วก็จะมีโครงเหล็กตรงนี้นะครับยาว120เซนติเมตรนะแล้วก็ด้านกว้างตรงนี้นะคือ65เซนนะครับประมาณนี้นะนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะประกอบยากง่ายประมาณไหนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตามคู่มือเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือใส่เจ้าตัวที่รอง โต๊ะตัวนี้นะครับเข้าไปกับ ขาโต๊ะเลยนะครับ ก็หมุนเข้าไปเลย ก็ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ ตั้งขาขึ้นในลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ให้รูของน็อตเนี่ยตรงกัน นะครับ นี่รูนี้นะครับกับ รูนี้นะครับรูของขานะให้ตรงกัน แบบนี้นะแล้วก็ใช้ น็อต นะครับเบอร์4นะในตามคู่มือนะเบอร์4ก็ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับคือ6แฉกเนี่ยขันเข้าไปนะ อันนี้คือเขามีมาให้หมดเลยนะครับนี่ ครับพอเราประกอบในส่วนของขาตัวนี้นะให้ยึดกันกับตัวของโต๊ะแล้วนะ อันนี้นะครับก็คือเป็นขั้นตอนของ การขันตัวค้ำนะครับเข้ากับตัวขานั่นเองนะ อันนี้ก็จะใช้น็อตเบอร์5นะครับก็คือน็อตตัวที่สั้นที่สุดนั่นเอง นะครับขันเข้าไป นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของตัวเมียเบอร์6นะครับอันนี้คืออ่านตามคู่มือเลยนะนี่นะครับก็วางลงไปแบบนี้ นี่นะวางแบบนี้ นะแล้วก็เอา น็อตที่ยาวที่สุดนะครับตัวนี้นั่นเองนะอันนี้จะเป็นเบอร์3นะครับยาวที่สุด นี่ก็สวมเข้าไปเลย นี่นะครับแล้วก็เอาตัว เบอร์6นะครับตัวเมียนะขันเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็เอา6แฉกนะครับขัน ให้แน่นนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็น ในส่วนของการค้ำขานะครับไม่ให้มันโยกนั่นเองเรียบร้อยนะครับ1ด้านนะง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สายไฟนะ ก็จะต่อเข้ากันแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสายไฟนะครับมันจะมีสายไฟรอดออกมาแบบนี้นะเราก็เอาสายไฟนะที่เป็น4 พินนะครับตัวนี้ นะเสียบเข้าไปเลย นะดูขานะครับให้ถูก นะครับตรงนี้จะเป็นสลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบ นี่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับนี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะตัวโต๊ะนะครับผมสวยงามทีเดียวนะ material นะวัสดุที่ใช้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเจ้าโต๊ะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันนะนิดนึงนะครับก็คือโต๊ะตัวนี้เนี่ยขนาดของโต๊ะก็คือ120เซนติเมตรนะครับด้าน กว้างตัวนี้นะครับก็คือ 65 เซน นะครับผมแล้วก็โต๊ะตัวนี้สูง 75 เซนติเมตรตำแหน่งพอดีมากๆนะครับอย่างที่ผมนั่งแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าตามสรีระของร่างกายนะครับ ด้านบนของโต๊ะเนี่ยจะมีช่องนะครับลอดสายนะทั้ง2ด้านแบบนี้เลยนะครับทั้งด้านขวาและก็ด้านซ้ายนี่ครับเรามาดูในส่วนของลูกเล่นไฟนะครับของเจ้าตัวโต๊ะ GADONX DE-X01 นะไฟเลี้ยงนะครับมาจากตัวนี้เลยก็คือ USB 2.0 นะอันนี้ผมจะเสียบกับ power bank ตัวนี้นะครับก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่จะเห็นว่ามีไฟขึ้นมาแล้ว แบบนี้ นะครับ โหมดไฟนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีด้วยกัน 22 โหมดไฟนี่ครับไฟ แบบ static เนี่ยมี 20 โหมดไฟนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะตัวรีโมทอ่ะลองเล่นไฟนะครับ ลองเปลี่ยนโหมดก่อนนะมีปุ่มโหมดตรงนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนโหมด นี่ ผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าโหมดไฟค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าโต๊ะ นะครับเกมมิ่งตัวนี้นะ GADONX นะครับ DE-X01 นะก็ฟังก์ชันมากมายนะครับขนาดโต๊ะกำลังดีเลยนะ120เซนติเมตรนะครับมีไฟด้วยนะมีรีโมทนะครับมีโหมดไฟมากมายนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าโต๊ะเกมมิ่งตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับผ่านทางเพจของเรานะครับก็คือเพจ KGG IT Gaming Gear นะครับผมแล้วก็ทางหน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ www.kgg.co.th นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะสั่งทาง LINE ของเรานะครับ ก็คือ @kggonline นะครับจะมาเยี่ยมชมที่หน้าร้านของเราก็อยู่ที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าโต๊ะเกมมิ่งนะครับ GADONX นะครับ DE01 ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่การรีวิวข้างหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ